สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาลองเล่น เอรันดอร์ครั้งแรกนะครับ ซึ่งผมอัดในโทรศัพท์ แต่ว่าแสดงจอที่ทีวี ภาพมันจะประมวลผลช้าไปนิดนึงนะครับ ผมต้องขอโทษด้วย เพราะว่าทีวีผมมันมันไม่ค่อยดี เอ้ย โทรศัพท์ผมก็ดีอยู่นิดเดียวครับ ถ้าเกิดภาพมันประมวลผล ผลช้าไปนิด มันแหลกก็ขอ ขอ ขอโทษด้วยนะครับ ผมคนพวกอีกติดอ่างแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกับใคร
An enemy has been defeated.
ครั้งแรกผมจริงๆนะครับ ดูผมก็จัดมาเป็นแบบฟาร์มเงินเร็ว เพราะก็เอรันดอร์เป็นตัวที่ฟาร์มเงินเร็วแล้วก็จัดให้ฟาร์มเงินเร็วเข้าไปอีก ก็จะยิ่งโหด ก็จะยิ่งโกงขึ้นอีกเยอะเลย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยลิงลิงยา เออสวย เออก็ได้วะ เสียงดังก็ไม่ก็ขอโทษด้วยนะครับ อือ
An enemy has been defeated.
วิบวับ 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 วิบวับ
An enemy has been defeated.
ถ้าเกิดเอรันดอร์ฟาร์มช้าก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก ตอนแรกก็ได้มาจากกิจกรรมแจกตัวละครฟรี แต่ว่าผมก็เอามาเล่นไม่เป็นเหมือนเดิม ก็เก็บไว้เป็นคลัง วันนี้ก็ลองเล่นซะหน่อย พอเล่นไปเล่นมาก็เริ่มเล่นเป็นแล้ว มาดิ มาดิ วิบวับ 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 วิบ วิบวับ วิบวับ สู้กับไอ้ตัวนี้ก่อน
Your tower has been destroyed.
ไหวไหมพี่บ่าว ไหว โดนกด ไม่เอาดีกว่าไม่ขี้เกียจคิว
Onslaught.
ถ้าเกิดเห็นแสงสีฟ้าอะไรผ่านอย่างเงี้ย ถอยเร็วอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่ ชอบกราฟิกสวยๆเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ทีมอันนี้ก็ช่างเถอะ ผมชอบเปิดว่ะ
Ultimate.
อันนี้เนี่ย เอออันนี้ไม่เปิด อันนี้ไม่เปิด ไปไปไป ดีขึ้นแล้ว คลิปนี้อาจจะอัดนานหน่อยนะครับ
Your tower has been destroyed.
ผมจะเล่นให้จบเกมเลย ถ้าแพ้ก็ ก็อย่าลืมสิครับ ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก มาดิ เอรันดอร์สายป่วนป่า เออเออเออทำอะไรเราอะทำอะไรเหรอทำอะไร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 หาเรื่องหรือหาเรื่องหรือ หาเรื่องเข้าตัวนะเราอะอืมอืม อืม เอ็นเราอยากจะไปยืมอัปเดตแต่ขี้เกียจ เป็นไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแหลกแล้วปรับอีกนิดนึง โอ้โหก็แย่ไม่ว่าปรับซะเยอะเลยกูเนี่ย เคลียร์เลยอันนี้ออกไป เคลื่นแล้วไปฟาร์มต่อเอรันดอร์อย่างเราเนี่ยต้องฟาร์ม เอรันดอร์สายป่วนป่า วิบวิบวับวิบวับวิบวับเฮ้ยไม่โดน วิบวับเออสวยขอบคุณที่ดึง วิบ รอเลี้ยวไหวไหมน่ะ โอ้โหรอเลี้ยว รอเลี้ยวโกงเกิน นี่รอเลี้ยว skin ใหม่มาโคตรสวยเลย
Your team has destroyed a tower. Bloodbath!
วู้ วาร์ปกลับก็บ่ได้ งั้นก็ตีป้อมเลยดีกว่า
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ข้างนี้ เอาเรื่อง
Dominating.
เฮ้ยคลิป เข้าจบเกม ผมต้องขอโทษนะครับผมตัดไม่เป็น คลิปนี้คลิปยาวไม่ขอโทษตัดไม่เป็น พูดจริงๆนะเนี่ยตัดไม่เป็นเลย
Shut down.
เอื้อ ตายรอบเดียวเอง
Executed. Dominating.
คิดจิมัน ไปกัน มันเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย ผมคันมาก ผมคันมาก ไปเล่นบนเล่นบน เฮ้ย มาเล่นบนหน่อย เลนล่างก็เกือบจะป้อมแตกแล้วนะวะ เออ งั้นก็ป้องกันเลนล่างไปแล้วเนี่ย เอา เข้าใจนะผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บาย เอา กดไม่ได้